สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พบเจอกันอยู่บนภูเขานะครับ วันนี้เรามาหาเห็ดวันที่2นะครับ
ได้แล้ว
อันนี้เป็นภูเขาที่อยู่แถวบ้านเรานะครับ
ใกล้ๆบ้านเลย
นนท์ได้เยอะยังตอนนี้
นี่ครับผม
โอ้โห มาได้ครึ่งชั่วโมงนะครับผม เริ่มเจอเห็ดแล้วนะครับ
ผมเริ่มเซียนเหมือนพี่เกมละ
เจอยังตัวนี้เจอยัง
เจอนี่เนี่ยหน้าเนี่ย
ไม่ต้องให้พี่หาเนาะลุยเลยอะ
ฝึกวิชามาคุณผู้ชม
หาให้คุณผู้ชมดูหน่อยซิว่าเห็ดบ้านเราเป็นยังไง เจอยัง
นี่ เสร็จแล้ว
ดอกไม่ค่อยใหญ่นะครับผม เพราะว่า
เนียนมากครับ
มันเป็นป่าหินเนาะ ดูขาวแต่ขาวจ้วเลย
ใช่
มาคุณผู้ชมมาหาเห็ดด้วยกันครับ
นี่โอ้โหเนียนไหม้
โอ ย
เนียนมาก
แต่สีมันจะขาวๆหน่อยนะครับผม
ได้แล้ว3 เม็ด3 เม็ดครับ
โอ้ได้เป็นถุงสารเลย
นี่
โอ
เม็ดเบลเลอร์เลยนี่ด้วย
้ มาคุณผู้ชมเก็บเลย เดี๋ยวจะไม่ทันคนอื่นนะครับคุณผู้ชมครับ เราต้องรีบแล้วก็เสียงดังไม่ได้นะ
ใช่
เดี๋ยวเขาจะมาหา
หมูเมื่อกี้ผมเดินลงไปนี่โอ้ยเกมสู
นี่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 โอ้ย
นี่
โอ้โห โอ้ดอกอย่างงาม
อุ้ยอยู่ใต้อันนี้เลย คุณผู้ชม
เฮ้ยดอกใหญ่อยู่
เดี๋ยวเม็ดเล็กผมฝังไว้ดีกว่า
มีน้ำใจอีก
เอาให้มันโตไงเดี๋ยวเรามาเก็บอีก
<laughs> บาท1 กรัมเลย
สุดยอด ใกล้ๆนะพี่เกม
นู่นนู่นนู่น
เราเดินใกล้ๆนะ
ด้านหน้าด้านหน้า นี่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 
โอ้โห เฮ้ยอันนี้ผมไม่เห็นจริงนะนี่
โอ้โหด้านหน้านี่แตกเลย
เนียนมากเวอร์ครับ
คุณผู้ชมครับ
หาเห็ดหาเห็ด
นางอ่อนเลยได้ไหมด้านหน้าดินแตกไหม เคลียร์ดูก่อน ไหน เห็นด้านหลังนี่ด้านหลังนี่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 
เฮ้ยเกือบเหยียบนี่อีกนี่
โอ้ ดินแตกเห็นไหม วันนี้มาหัดเป็นวันที่2เริ่มได้เห็นแล้วคุณผู้ชม
ใช่ โมไม่เล็กๆนี่พี่เกม
วันก่อนได้น้อย ตอนนี้เริ่มตาดีแล้ว
นี่
ว้าย
มา
โอ้ยโอ้ย ไหลไหล
อย่าตกเขานะพี่เกม
ปาด
นี
ดิน่แตก
โอ้โห เห็นไหม
เห็นเห็นเห็น
3 เม็ด 8เลยคุณผู้ชม เห็นไหม
เห็นเห็นเก็บเลย นี่หมดยังนี่ เดี๋ยวดูดีๆช้าๆค่อยๆไม่ต้องใจเย็นๆคุณผู้ชมหาเห็ดเนาะ
นี่3 เม็ด
โอ้โห
<laughs> นี่จุ่มเดียวนะประมาณ10 เม็ดอะคุณผู้ชมนู่น
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเก็บก่อน
<laughs> เยอะเยอะ
ไหนดูเห็ดงามไหม
งาม ขาวด้วยครับ
ดอกใหญ่ดอกกำลังกินเลยเอาใส่ถุงก่อนเดี๋ยวหลุดมือ นี่ นั่นละ มาครับคุณผู้ชมมาครับ เห็ดกำลังอ่อนๆเลยครับผม นี่ นี่ก็ใช่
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 นู่นก็ใช่ นี่ก็ใช่
นู่น
นี่ก็ใช่นี่ด้วย <laughs> อู้ พี่เกมเรากินข้าวอร่อยแล้ววันนี้ อร่อยแน่นอนนะ
ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย
ใช่
แหวกเอาต้นไม้ออกให้หน่อยดิคุณผู้ชมไม่เห็นเลย หมดยัง
เก็บมาแล้ว นี่ฝั่งนี้
ฝั่งนี้ ว้าด ขาวๆเลย อ๋อ เก็บครับ
เล็กอยู่
ถมไปเอาใบไม้ถมไป หล่นจากมือนี่ นะ
โอ้
โอ้ย เก็บ
คักขนาดขนาด
สวยครับสวย ดอกงามๆเลยเอาให้หมดเอาให้หมดเก็บให้หมด มาเลี้ยงลงมา
นี่ก็ได้หลุมขนาดเขียน
ครับ <laughs> มันออกจุ่มมัน
เยอะเลย
น้องเขาก็ได้นั่น
นี่คุณผู้ชมใช่ทั้งหมดเลยครับนี่นี่ นู่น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  เอาข้างหน้าก่อนตามกล้องก่อน นั่นแหละครับ
นี่ใช่ไหมใช่
ใช่นี่ก็ใช่นี่ อ่ะนี่ลูก นี่มานี่เร็ว เร็ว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 นี่เร็วนี่เร็ว นี่
สุดยอดครับ
นี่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 เร็ว
ฮะ
นั่นนนท์ไม่ใช่เห็นคุณผู้ชมผมเนี่ยเป็นคนมอง
สุดยอดอะนู่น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 
ไปดูดูไหนดู
เห็นสิอย่าบอกว่าผมไม่เห็นนี่ เอาไหนแล้ววะ <laughs> ลืม
ไหนอ่ะชี้ตรงไหนอ่ะ
นู่นนู่นนู่น เม็ดเล็ก นี่ไปเกมสปอร์
ตรงไหน
นี่เม็ดเบ้อเร่อเลย
นี่ เกี่ยวดิมีไหม
พวกมันเยอะนะแถวเนี้ยเนาะ
นี่คุณผู้ชมครับนี่ ขาวขาวขาว ไว้ เพิ่มแสงให้ นั่นแหละ
เป็นจุ่มเลยคุณผู้ชม
เร็วคนมาแล้ว
เฮ้ยเราถมไว้ก่อนนะ
นี่ดู
นี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อน
ฮะ เร็วเขาขึ้นมาแล้ว เขาจะมาแย่งเราแล้ว
ไหน
นี่ไง เคลียร์ดิเนี่ย โอ้โห ไหนอีกนู่นข้างหน้า นี่ข้างหน้านี่ นั่นแหละมาเด้อคุณผู้ชมครับ มาครับผมมาเก็บเห็ดด้วยกันครับกำลังสนุกเลยครับผมเจอเห็ดแล้วก็เจอคนด้วยเราก็ต้องรีบหน่อยนะครับผม
สนุกจริงนะ
มาฝั่งไหนอีกเมื่อกี้เจอเยอะเลย
นี่โอ้โหผมเกือบเหยียบ
โอ้โห
2 เม็ดเบ้อเร่อเลย
เคลียร์ไปเนี่ยพี่ยังเห็นเลยเนี่ยเห็นไหมในดินเห็นไหมเต็มเลย มาครับ โอ้ย ปาด
ว้า
หวาน เห็ดอ่อนๆนี่คุณผู้ชมถึงหมดยังนี่ นี่ไม้นี่ไม้นี่นี่นี่ตรงนี้นี่ ว้าย ปาด โอ้โห ปาด
อย่าดังดิอย่าดัง อย่าดัง
โอ้โหปล่อยแม่แล้ว
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
เอาเก็บไว้ก่อนนะเอาถมไว้ถมสปอร์ไว้ เอาดินถมไว้ มาเด้อคุณผู้ชมกำลังเหมาะเลยครับผม กำลังได้เห็นเลย ชิ้นน้อยๆเนี่ย
เม็ดเท่านิ้วโป้งเลยครับผม
เก็บสิครับรออะไร
เม็ดเล็กด้วย
เม็ดเล็กปล่อยมันไหม
ฮะ
เม็ดเล็กปล่อยมัน
ปล่อยไว้ก็ได้ เพราะว่าเราเจอใหญ่กว่านี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ไหนไปพาคุณผู้ชมไปดูสิ
ขาวจั๊วะเลยคุณผู้ชม
มา
นี่ แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้ด้วย
เก็บไปเลยก่อน
นี่ ตรงนั้นด้วย
เก็บเลยครับ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ไหน เห็ดก็ต้องเคลียร์เลยบ่
ใช่ออกหน้าดินู่นนู่นนู่น
ดอกงามปาดนี่
ขาวจ้อคุณผู้ชม
อุปาด นี่เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนเคลียร์เลย
ใจเย็นๆใจเย็นอู้
นั่นเคลียร์ก่อน
พี่เกม
ป๊าด
เป็นแผลเลยอ่ะ
มาคุณผู้ชมครับผมมาเคลียร์ให้คุณผู้ชมดูก่อนเดี๋ยวผมเก็บ เคลียร์ ค่อยๆเคลียร์กันนี่
โอ้โห
เคลียร์กันเคลียร์ก่อน นี่คุณผู้ชมครับ
นี่นะ เดี๋ยวพี่เกมเหยียบมันอ่ะ
ป๊าด
เมื่อกี้มันเห็นตรงนั้นเม็ดนึงนะ
เอาเก็บครับผม
อุ้ยเกือบ พี่เกมผมได้ยินเสียงคนอีกแล้ว อุ้ย อันนี้กบไปเลยนอน
ปาดมาเด้อมาเด้อคุณผู้ชมครับกำลังหมานครับผมหมานขนาดเลยวันนี้
สุดยอดแล้วนี่นะ
อ่ะใส่ถุงก่อนใส่ถุงก่อน เร็วๆคนมาแล้ว
เขาตะโกนเรียกเราพี่เกม ผมเดินไปให้เขาเห็นถุงไงเมื่อกี้เนี่ย
เขาก็ตามดิ
ใช่
พอเราหมานเนี่ยวันนี้คุณผู้ชม
เขาบอกว่า ได้เยอะเดี๋ยวตามไปบอกอะ หนีเลยเรา
ช่วยเก็บครับคุณผู้ชมช่วยเก็บครับ เคลียร์ดูกันเคลียร์ดูกันมีไหม มายังมายัง มาตามสายเห็ดครับมาตามสายเห็ดคุณผู้ชมมา นี่ ฝั่งนี้ นี่ มาตามพี่มาตามพี่มา
อุ้ย
ตามผมมานี่ นี่นี่ อันนี้ก็คือเราเจอแล้วเราก็เขี่ยไว้นะคุณผู้ชม
ใช่
เพื่อทำเครื่องหมายไว้เราไม่ได้มาฝังไว้นะ <laughs> นี่
จะฝังยังไงรากมันยังติดอยู่เลยไหม
เหมาะครับเหมาะ
หมานคักเข้ามานี่
มันครับ
โอ้เม็ดเล็กเม็ดเล็ก
นี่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  นี่ คนเขี่ยไม่เห็นคนถ่ายเห็นนะเอา
มุมเราต่างกันไง
มือสั่นเลยคุณผู้ชม
หิวข้าวเหรอ
เห็นเห็ด ไม่เห็นเห็ดเยอะ
เนี่ย ปวกมันกินไหมเนี่ยเข็ม
ผมไม่กินปวกกินไม้นะ
เหรอ
เอาเคลียร์เคลียร์ เนี่ยผมอยากเก็บแล้วนะผมไม่ถ่ายผมเก็บแล้วนะ
ดีมากที่ผมเอาผมมาเดินมาถ่าย ให้พี่เกมถ่ายไงผมเก็บ
มาฝั่งนี้ดู เดี๋ยวค่อยเขี่ยซ้ำ ไปพาคุณผู้ชมไปนู่น นู่นเอา
เห็นแล้ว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 
กอไม้นี่ก่อน เก็บเลย ปุ่นหน้าปุ่น
ลงข้าง เผื่อจะมี
นั่นนั่น โอ้ดินแตกให้มันดินแตก ปาด
เขาเรียกว่ามันแทรกดินออกมา
เอาใส่ถุงก่อนเดี๋ยวหล่น
นี่ เขาคิดว่าเราไปซื้อมาป่ะพี่ <laughs> เยอะมากเลย
ซื้ออะไรขึ้นดอยทั้งวัน เก็บเลย
เอ้านี่โอ้ผมปัดหลุดเลย ดีนะเขี่ยดูก่อนอะ
นนขนาดเห็นไหม
เห็นแล้วเห็นแล้ว3 เม็ด 4 เม็ด
เมื่อกี้เหมือนพี่เห็นแถวนี้นะ
นี่อ่ะเก็บไปแล้ว
ต้องเขี่ยดู
เม็ดใหญ่อะ
ไม่เขี่ยดิ น่ะเห็นไหมใช่จริงๆด้วยเห็นไหมคุณผู้ชม เก็บไม่ใช่มดนนอ่ะ
โอ้
ไปฝั่งนู้น นู่น
ข้างหน้า
นู่นตามพี่ไป นั่นแหละเคลียร์ไป มาคุณผู้ชมนี่
โอ้ยนี่โอ
ว้ัด
เม็ดเท่าหน้าแข้งนะ
โอ้โห อะไรเนี่ย
เม็ดใหญ่เวอร์คุณผู้ชม
เห็ดอะไรเนี่ย
อุ้ยเข้ามาเสีย
หมานครับหมาน ปาด นี่ตรงนั้นอีก ไหน
เหยียบไหมเนี่ยเหยียบไหมเนี่ย
เอาเคลียร์ก่อนเคลียร์ดินแตก นี่ตรงนู้นก่อนเอานู้นก่อน
ไหน
นู่น นู่น
โอ้
นู่น
ข้างขาผมเลยนะ เริ่มเป็นคุณผู้ชมเริ่มเป็นแล้ว
นนเหยียบแล้วนนเหยียบที่เดิมแล้ว
ฮะ ไหน
ยกขึ้น ยก เกียร์ นั่นนี่ นั่นแหละ
เอ้ย
เอาใส่ถุงก่อนเดี๋ยวหลุดมือ ผมต้องกำกับไม่งั้นไม่หมดคุณผู้ชมครับ
เด็กปั้นไงเด็กปั้นเก็บเห็ด
ได้เยอะแล้วได้เยอะแล้ว เห็ดอ่อนครับคุณผู้ชมครับ
อยู่ไหน
อยู่ไหนอีก
ไม่ใช่หิน
โอเคครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับวันนี้เจอเห็ดเยอะเลยนะฮะนนท์ได้เท่าไหร่
ผมว่าประมาณโลนึงน่าจะได้ครับ
โชว์
หนักเลย
ของผมอยู่ในกระเป๋าไหนเอาของพี่มาดูกระเป๋าพี่ เออเอามาโชว์หน่อย
ชั้นไหนเนี่ยพี่เกมโอ้โห
ในถุงในถุง
มัดไว้ไหมเนี่ย
มัดแล้ว
โอเค
ของผมได้นิดนึงแล้ว
เฮ้ยผมเยอะกว่าพี่เกม
นนท์เยอะกว่าดิเพราะนนท์ ผมถ่ายไง
เดิน
ไปโอเคครับวันนี้ก็ได้เห็ดกันเยอะพอสมควรนะครับผมตอนนี้ก็มาได้ประมาณ2 ชั่วโมงแล้วนะฮะเดี๋ยว เรากินข้าวก่อนนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามาใหม่เราจะถ่ายให้ดูใหม่ครับผม
กลับไปนอน
ตอนนี้เดี๋ยวเราหาต่อก่อนไม่กลับ ต้องหาได้10 ลิตรนะครับผมวันนี้10 กิโลอ่ะ
รู้
ใช่
เดินขาลากเลย
โอเคครับฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะครับแล้วพบเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผม ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ ยอด